อดีตประธานาธิบดี จอร์จ ดับเบิลยู บุช ได้แสดงความยินดีกับโจ ไบเดน และก็ได้วอนให้อเมริกันหันหน้าปรองดอง อดีตประธานาธิบดี จอร์จ ดับเบิลยู บุช มีถ้อยแถลงแสดงความยินดีกับโจ ไบเดน ว่าที่ผู้นำสหรัฐคนใหม่โดยได้ยกย่องนักการเมืองสายเดโมแครตผู้นี้ว่า เป็นคนดีซึ่งได้รับโอกาสในการเป็นผู้นำและนำความสามัคคีกลับคืนสู่บ้านเมือง โดย จอร์จ ดับเบิลยู บุช ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสองสมัยในระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเก้า ได้ออกคำแถลงผ่านสำนักงานของเขาในเมืองดัลลัส โดยนอกจากจะยินดีกับไบเดนแล้วยังกล่าวชื่นชมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในทางการเมืองจากที่ได้รับเสียงของชาวอเมริกันมากถึง เจ็ดสิบ ล้านเสียง โดยถ้อยแถลงของบุชทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักการเมืองอาวุโสสูงสุดของรีพับลิกัน เป็นที่ยอมรับในชัยชนะของไบเดนซึ่งถูกประกาศออกมาไบเดนซึ่งถูกประกาศออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด ที่ผ่านมาโดยบุชได้กล่าวว่าทรัมป์มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องขอนับคะแนนใหม่และต้องต่อสู้ในทางกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันก็ย้ำว่าชาวอเมริกันต่างมีความเชื่อมั่นในระบบเลือกตั้งของสหรัฐว่ามีความยุติธรรมซื่อสัตย์และผลที่ออกมาก็ชัดเจน โดยบุชบอกว่าเราจะต้องหันหน้าเข้าหากันเพื่อครอบครัวเพื่อนบ้านและเพื่อประเทศชาติและอนาคตของพวกเราไม่มีปัญหาใดที่แก้ไม่ได้หากประชาชนผู้มีเสรีภาพแสดงเจตนาร่วมกันทางด้านเจฟบุชอดีตผู้ว่าการรัฐฟลอริดาซึ่งพ่ายแพ้ให้กับทรัมป์ในศึกเลือกตั้งผู้แทนพรรครีพับลิกันเมื่อปี สองพันสิบหก ได้ทวีตแสดงความยินดีกับโจไบเดนก่อนหน้าพี่ชายของเขาเสียอีก โดยได้กล่าวว่าผมขอภาวนาให้คุณประสบความสำเร็จและถึงเวลาแล้วที่จะต้องเยียวยาบาดแผลอันสาหัสคนจำนวนมากฝากความหวังให้คุณเป็นผู้นำเจฟบุชระบุผ่านทวิตเตอร์แล้วก็สวมิตรอมนีย์จากรัฐยูทาห์และสวลิซ่าเมอร์โคสกี้จากรัฐ阿แลสกาเป็นหนึ่งในสมาชิกพรรครีพับลิกันที่ออกมาแสดงความยินดีกับโจไบเดนในขณะที่เจ้าหน้าที่ของพรรครีพับลิกันส่วนใหญ่มองว่ายังเร็วเกินไปที่พรรคจะยอมรับในความพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีเนื่องจากการนับคะแนนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทั้งยังมีประเด็นในทางกฎหมายที่จะต้องต่อ